Sly Marbo บุรุษผู้เป็นตำนาน The One Man Army ผู้ถือกำเนิดบนดาวเดดเวิลด์แห่ง catachan อดีตของเขานั้นเป็นปริศนาที่ไม่มีใครในจักรวาลนั้นล่วงรู้ได้ หรือแม้แต่องค์จักรพรรดิก็ไม่อาจรู้ที่มาของเขา ว่ากันว่ามาโบคือยอดมนุษย์แต่ไม่ใช่ abhuman บางก็ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตจากต่างมิติ และบางคนก็เชื่อว่าเขาคือความตายที่แปลงกายมาในรูปลักษณ์ของมนุษย์ Sly Marbo เป็นสุดยอดปรมาจารย์ด้านการลอบเร้น การเอาชีวิตรอด การวางกับดัก และการต่อสู้ทุกรูปแบบ ทักษะการใช้ปืนสไนเปอร์ที่แม่นยำไร้ที่ติ และทักษะการต่อสู้ระยะประชิดด้วยมีด Catachan Devil ก็ไม่เคยได้มีสิ่งใดรอดชีวิตจากมัน ตำนานของเขาที่ดาวไลซ่า เมื่อหน่วยของมาโบ ถูกสังหารระหว่างการต่อสู้กับพวกโอ๊กจักรวรรดิได้ประกาศว่าพวกเขานั้นเสียชีวิต แต่2สัปดาห์ต่อมา มาโบก็ปรากฏตัวออกมาจากป่าทึบ พร้อมกับถือหัวของโอ๊กวอลบอสในมือ และบนดาวเกาบาดัดมีการเปิดปฏิบัติการกู้ชีพในการช่วยเหลือเหล่าทหาร catachan ที่ถูกดาร์กเอลดาจับตัวไป ทว่าเมื่อกองกำลังช่วยเหลือมาถึง สิ่งที่พวกเขาพบมีเพียงมาโบ เขายืนท่ามกลางกองซากศพและซากยานรบที่ถูกทำลายย่อยยับ ในมือของมาโบมีเพียงมีด combat knife เพียงเล่มเดียว ที่ไม่ใช่มีด Catachan Devil ด้วยซ้ำหากแต่ที่เอวนั้นมีหัวของอาคอนถูกห้อยตึงอยู่ เขาได้รับมอบเหรียญ Imperial Star มานับครั้งไม่ถ้วน และเรื่องเล่าวีรกรรมของเขาก็ไม่มีที่สิ้นสุด บางทีเขาอาจจะได้รับพรจากองค์จักรพรรดิหรือการมีอยู่ของเขาอาจจะเป็นการอวยพรแก่องค์จักรพรรดิเองด้วยซ้ำเอียงวะ